วิธีการประกอบเครื่อง ปลดล็อกด้วยการดึงเข้า คลายน็อต นำลูกยางกันกระแทกออก ลูกยางนี้ไม่เกี่ยวข้องต่อการใช้งาน ประเก็นกระดาษ จุดประสงค์เพื่อป้องกันน้ำมันโซ่ไหลเลอะเทอะ ซึ่งทางร้านแนะนำว่าไม่ต้องใช้ประเก็นกระดาษเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการทำงานของน้ำมันหล่อโซ่ การประกอบบาร์โซ่ ทิศทางของโซ่ตามรูป ใส่โซ่ ขนาดของโซ่ สามทับแปด ที ปิดฝาล็อกโซ่ ให้ตัวตั้งโซ่ตรงกับรูบาร์โซ่ เพื่อปรับความตึงของโซ่ ใส่ตัวกันกระแทก ตั้งความตึงของโซ่ แนะนำให้โซ่หย่อนเล็กน้อย ขันน็อตให้แน่น เมื่อลูกค้าประกอบสินค้าครั้งแรก แนะนำให้ลูกค้าถอดตัวอุดอากาศออก เพื่อทำให้เครื่องสตาร์ทติดง่าย มีกำลังสูงขึ้นไม่ดับวูบ ใส่กรองอากาศกลับ พร้อมใช้งาน น้ำมันเชื้อเพลิง ใช้น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบหนึ่ง รวมถึงน้ำมันแก๊สโซฮอล์ ผสมกับน้ำมันหล่อลื่น สอง จังหวะในอัตราส่วนที่ถูกต้อง การผสมน้ำมันผิดจะส่งผลต่อการรับประกันสินค้า น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ สอง จังหวะ ที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดในประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นอัตราส่วนน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบห้า ส่วนต่อน้ำมันหล่อลื่น หนึ่ง ส่วนโดยปริมาตร โปรดระวังการใช้กระปุกผสมน้ำมันที่บริษัทแถมให้ กระปุกผสมน้ำมันมีตัวเลขสองด้าน มีด้านอัตราส่วน ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่ง และ ห้าสิบ ต่อ หนึ่ง ระวังการใช้งานผิด ทางร้านแนะนำให้ใช้ปากกาเขียนให้ชัดเจน การผสมน้ำมัน ให้ขีดทั้งสองฝั่ง ระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำมันหล่อลื่นตรงกัน ทางร้านแนะนำผสมเพียงน้อย พอดีต่อการใช้งาน เพราะหากทิ้งไว้ น้ำมันจะระเหย ส่งผลให้อัตราส่วนคลาดเคลื่อน นำผสมกัน เทลงที่ถังน้ำมัน ซึ่งอยู่ด้านท้าย โปรดสังเกตรูปถังน้ำมัน คำถามที่ว่า เลื่อยตัดเอียงได้ไหม ทางร้านขอตอบว่า เลื่อยยนต์ส่วนใหญ่เป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมที่มีการดูดน้ำมันแบบสุญญากาศด้วยตนเอง ไม่สนใจแนวราบแนวดิ่ง ปัญหาที่เกิดว่าตัดเอียงแล้วดับ เกิดจากน้ำมันในถังเชื้อเพลิงน้อย สายน้ำมันไม่จุ่มอยู่ในน้ำมันเครื่องจึงดับ ด้วยสาเหตุไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ใช่น้ำมันท่วมอย่างที่เข้าใจ ส่วนการเติมน้ำมันหล่อโซ่ ทางร้านแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่อง สี่ จังหวะ หรือน้ำมันไฮดรอลิกที่สะอาด เติมที่ถังด้านหน้า โปรดสังเกตรูปโซ่ หากใช้งานไปแล้ว ปรับน้ำมันหล่อโซ่ได้ตามที่ต้องการ สามารถปรับได้ที่น็อตปรับน้ำมันสีดำ ด้านใต้ฝั่งโซ่ ปริมาณมากน้อยแบบปรับได้ตามทิศเครื่องหมายบวกลบ ข้างสัญลักษณ์รูปโซ่ ข้อควรรู้การตั้งปริมาณน้ำมันหล่อโซ่ ควรวัดปริมาณขณะที่ความไวโซ่สูงสุด มีคลิปสาธิตช่วงท้ายของการใช้งานการสตาร์ทเครื่องค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือดึงโช้คนะคะ เปิดสวิตช์ค่ะ แล้วดึง สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อให้น้ำมันถึงห้องเครื่องนะคะ แล้วปิดโช้คนะคะ จากเสียงเครื่องยนต์เมื่อกี้ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์วูบเร่งเครื่องไม่ขึ้น เป็นเพราะเลื่อยยนต์ตัวนี้มีการใส่ตัวอุดอากาศเพื่อลดแรงม้า ดังนั้นเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้ว ต้องเอาตัวอุดอากาศออก เครื่องจึงจะทำงานได้ตามปกติ เรามาดูกันนะคะว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เปิดฝาครอบเครื่อง คลายน็อตล็อกที่กรองอากาศ ดึงฝาครอบกรองอากาศออก ดึงตัวลดอากาศออก ตัวลดอากาศสีดำนี้ถูกใส่มาเพื่อลดกำลังของเลื่อยยนต์ ทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติด ลูกค้าต้องดึงออก ประกอบเครื่องกลับ ลองสตาร์ทใหม่ จะเห็นได้ว่าเครื่องสตาร์ทติดง่าย เร่งแล้วไม่วูบ หากลูกค้าทำตามขั้นตอนดังกล่าวแล้ว เครื่องยังสตาร์ทไม่ติด ลูกค้าอย่าเพิ่งถอดหัวเทียนหรือจูนคาร์บูเรเตอร์ แนะนำให้ลูกค้าทักแชทติดต่อกับทางร้าน ทางร้านจะให้ช่างวิดีโอคอลกลับไปสอนวิธีการสตาร์ทใหม่ให้ทันที ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการสาธิตการใช้งานค่ะ